สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ครับก็วันนี้ ไก่ไข่อายุ 16 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็สัปดาห์ครั้งที่แล้วผมทำวัคซีน นิวคาสเซิล บวกหลอดลมนะครับไป แล้วก็ไก่มีอาการ หลังจากวันที่ทำไม่มีอาการนะครับไม่มีอาการน็อกวัคซีนนะครับอีกวันต่อมาครับวันที่2หลังจากทำมาไก่มีอาการน็อกวัคซีนนะครับ ก็ทำให้ไก่ซึมแล้วก็ ระบบขับถ่ายเปลี่ยนไป แบบ คือจากขี้เขาอะไรครับขี้เขา ดีๆก็มีอาการเป็นขี้เหลวนะครับ ไม่รู้ว่าโซนทางภาคอื่นเขาเรียกอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นอีสานเขาจะเรียก ขี้ไก่เป๋นะครับมันจะเป็นรสกลิ่น เหม็นๆ คล้ายๆเหมือนน้ำตาลอ้อยละลายนะครับ เหนียวๆแบบนั้นแหละ แต่ไม่ถึงช็อกโกแลตนะ ครับ ก็ ไก่ช็อกไปอยู่ประมาณ ผมคิดว่าน่าจะเกือบ30ตัวนะครับ ครับ ตัวไหนหนักๆผมก็แยกไปอีก แบ่งเขาไปอีกชุดหนึ่ง เนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ตัวนี้หนักมากแต่รอดมานะครับ ก็ ที่รอดมาได้นะครับ พอดีผม ต้มน้ำฟ้าทลายโจรนะครับ น้ำฟ้าทลายโจร น้ำฟ้าทลายโจรผสมกับพวก ยาป้องกันไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยระบบติดต่อทางเดินหายใจแล้วก็ทางอาหารทางลำไส้ครับ ครับ ก็ ให้กินแล้วก็รู้สึกว่าไก่ดีขึ้นนะครับ เนี่ย เมื่อวานนี้ยังดูซึมๆนะครับวันนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วตัวไหนแข็งแรงนี่ก็ หยอกกันจิกกันปกติแล้วนะครับ นี่ถือว่าโอเคแล้วครับ จาก ช่วงนั้น ไก่ไข่3 ฟองนะครับ แล้วหลังจากที่ไก่เริ่มป่วยเนี่ยผมเห็นอยู่ ฟอง2 ฟองนะครับ น่าจะมีไก่อีกตัวนึงน่าจะป่วยด้วย ผมเรียกว่าไก่ป่วยเลยแล้วกันเพราะว่า ก็นะครับ สาเหตุไม่แน่ใจว่า เป็นอาการน็อกวัคซีน หรือเปล่าเพราะว่าก่อนทำวัคซีนผมไม่ได้เสริมวิตามินให้นะครับ แต่ก็โอเคครับ ยังมีไก่เหลือ ให้ได้เลี้ยงอยู่ <laughs> ครับ สำหรับใครจะทำวัคซีนนะครับก็ผมแนะนำว่า เราควรจะเสริมวิตามินก่อนทำ 2-3 วันก่อนทำนะครับเสริมวิตามินแล้วก็อย่าทำให้เขาเครียดนะครับ ซึ่งความเครียด ไก่เครียดไม่เครียดอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่า สภาพอากาศผมคิดว่าผมทำสภาพอากาศนิ่งแล้วตอนนี้หน้าหนาว อากาศมันมานิ่ง สัปดาห์2 สัปดาห์ผมก็ค่อยทำแต่จะมีฝนตกบ้าง ผมก็ไม่ได้แยกแยะอย่างเงี้ย แล้วพอฝนตกแล้วก็ไก่โดนบรรยากาศแบบนี้ ก็ เป็นวิกฤตหนึ่งที่ผมเจอนะครับ ตอนนี้ก็สดชื่นดีนะครับก็ มีหยอกมีอะไรกันโซนนั้น กินอาหารได้ ผมก็ซื้อวิตามิน แร่ธาตุมาเสริมให้กับอาหารพิเศษเลยนะครับ กันไว้ดีกว่านะครับ หลังจากทำวัคซีน15 สัปดาห์แล้ว อีกประมาณ3 เดือนผมจะทำอีกทีนะครับ ชุดนี้อหิวาผมทำแล้วนะครับ ก็ น่าจะอีกประมาณ3 เดือนผมก็จะทำนิวคาสเซิลอีกครับอหิวาคงไม่ทำแล้ว ถ้าจะทำคงอีกเป็นประมาณ หลังจากทำนิวคาสเซิลอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบหน้าเนี่ย ก็โอเคครับสังเกตดูไก่สดชื่นแล้วก็ขนสวยแล้ว ไก่ที่มีอาการหนักๆก็โอเคแล้วครับ การให้ยาที่ได้ผลนะครับยาที่ผมให้นี่คือ ที่บอกว่าฟ้าทลายโจรนี่คือ คล้ายๆว่า เราจะงดน้ำสมมุติงดน้ำประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเงี้ย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็ ให้ยา ในน้ำครับยาต้มในน้ำ ก็ให้เขากินแล้วเขาจะได้รับยา อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนตัวไหนหนักๆก็ปล่อยไปเลยครับแยกจับแยกเลยนะครับป้องกันไว้ พูดตรงๆ <laughs> ผมน้ำตาเล็ดเลยนะครับ เห็นไก่ตัวเอง มีอาการช็อกวัคซีนอย่างเงี้ย อาการช็อกก็ประมาณแบบว่า หัวทิ่มลงเลยนะครับหัวทิ่ม เหมือนไม่มีแรงอย่างเงี้ยครับหัวปักจมดินไปเลยอย่างเงี้ยครับ แต่อย่างนี้มันโอเคแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ น้ำต้ม ฟ้าทลายโจรนะครับจะเป็นสีออกคล้ำๆนิดนึง แต่โอเคครับประสิทธิภาพสุดยอดครับ ไก่ผมรอดได้เพราะ ฟ้าทลายโจร แล้วก็ ผมก็มียานิดนึงแต่ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับมันหาซื้อได้ เราเลือกไปเลยว่า ถ้าอาการไก่มี ขี้เหนียวขี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเลือกซื้อยาได้เลยครับ สำหรับผมก็สมให้นิดนึงนะครับผสมให้ ครับ สดชื่นครับแข็งแรงขึ้นมาจากตัวผู้เนี่ย มีอาการซึมๆก็ ถูกฟ้าทลายโจรไปนี่ ดีขึ้นมากเลยนะครับ ครับ ดู ครับผม โอเคครับไก่ไข่อายุ16 สัปดาห์แล้วนะครับ